สวัสดีค่ะ Welcome to my channel Easy Doing ค่ะ พบกับคุณธนพรจาก Easy Doing นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะสลักแตงโมจัดจานเพื่อจัดเสิร์ฟนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ก็เริ่มต้นจากการผ่าหัวผ่าท้ายแตงโมนะคะ เพื่อให้เขาตั้งได้แล้วก็จะได้เป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งค่ะแตงโมที่ผ่าได้ก็มีเม็ดให้เห็นนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะก็ให้แกะเอาเม็ดออกนะคะ เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็แบ่งเป็นชิ้นนะคะ ความกว้างตามที่เราชอบตามที่เราจะจัดนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกแตงโมด้วยค่ะจากนั้นนะคะทางด้านเปลือกแตงโมนะคะ เราก็จะใช้มีดกรีดนะให้เป็นที่จับตรงเปลือกเขียวๆนะคะ ให้ตรงที่จับอยู่ระหว่างกลางนะคะ กว้างประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาเปลือกเขียวๆออกค่ะก็จะเหลือเป็นที่จับกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หรืออาจจะไม่ถึงนะคะ เสร็จแล้วก็ลบเหลี่ยมค่ะ ลบเหลี่ยมด้านข้างของแตงโมนะคะ เพื่อให้มีความโค้ง จะทำให้ชิ้นแตงโมดูอ่อนไม่แข็งกระด้างค่ะ แล้วก็เซาะร่องตรงด้านเนื้อแตงโมนะคะ เซาะร่องออกทั้งสองด้าน สำหรับเม็ดแตงโมเราก็เขี่ยออกนะคะ จะได้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะเมื่อเซาะร่องด้านเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเซาะร่องทางด้านเปลือกของแตงโมนะ ที่เราเฉือนเอาเปลือกออกไปแล้วนะคะ ก็เซาะร่องเพื่อทำให้เกิดลาย เซาะร่องทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ นี่ก็จะเกิดลายขึ้นนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะสำหรับการเซาะร่องของเรานะคะ เราก็จะเอียงมีดนะคะ เอียงไปทางซ้ายและทางขวานะคะ ก็จะมาตัดกันพอดีนะคะ เพื่อจะได้เป็นร่องที่ลึกลงนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปหั่นนะคะ การหั่นเป็นชิ้นนะคะ ก็หั่นชิ้นกว้างประมาณ ครึ่งนิ้วนะคะ ถ้าหนาไปนะคะ เวลาที่เราตบให้เขาเอียงจะจะไม่สวยนะคะ ถ้าบางไปก็จะดูเวลาที่ทานก็จะก็จะดูแบบเล็กไปค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดจานนะคะ ในการจัดจาน เราก็จะใช้มือเรานะคะ ค่อยๆค่อยๆตบเอียงไปนะคะ แล้วก็เรียงให้เป็นจังหวะนะคะ ให้โค้งตามขอบจานก็จะมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ในการ แกะสลักแตงโมนะคะ จัดจานแตงโมง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ ทำง่ายๆ สวยงาม นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูธนพรนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye.